ผมเอือมกับไอ้พรรคที่หาประโยชน์กันไปหาประโยชน์กันมารวมไปรวมมารวมมารวมไปบอกกูไม่เลือกมึงเลยกูเลือกแต่ประชาธิปัตย์แต่พอประชาธิปัตย์เอากับเขาด้วย ผมไม่มีทางเลือกผมไปพรรคประชาชน ผลิตวัชรศิลป์ก็เป็นนิวเดมของประชาธิปัตย์เขาไม่มีตัวเลือกเขาก็เลยต้องไปอยู่อยู่พรรคประชาชนแล้วเมื่อไปตกล่องป่องชิ้นแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาเหรอ
ผลิต ประชาธิปัตย์อุดมการณ์ไม่ตรงกับเขาเขาถึงเลือกพรรคประชาชน
พรรคประชาธิปัตย์มีดีตรงไหน
พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองเดียวที่มีความเป็นสถาบันแต่ดูพรรคอื่นๆเขามีเจ้าของชัดเจน สมมุติว่าครั้งนี้คุณอภิสิทธิ์วันที่สิบแปดนี้ได้เป็นหัวหน้าพรรค ดึงอุดมการณ์ของพรรคกลับมาอาจารย์จะกลับมาเลือกพรรคประชาธิปัตย์ไหม
คุณอภิสิทธิ์ผมเชื่อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณ
แต่ถ้าคนเดียวทำอะไรไม่ได้ คุณหวังให้ประชาชนเอือมแล้วก็จะหันมามองพรรคประชาธิปัตย์ฟื้นฟูใหม่ขึ้นมาเนี่ยผมว่าไม่ง่ายคนในชนบทยังหวังพึ่งตัวคนเขายังต้องเลือกตามบ้านใหญ่
วันนี้เรามาถอนพิษกันนะครับ สามารถติดตามชมได้ทั้งทาง YouTube ของ Watchdog Channel แล้วก็ Around the World Thailand นะครับ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วย
ประชาธิปัตย์ที่คุณบอกว่าคุณเคยสังกัดประชาธิปัตย์ จะเป็นตัวเลือกใหม่ให้ประชาชนได้หรือเปล่า
ผมก็หวังว่านะว่าวันนี้เนี่ยณวันนี้เวลานี้ประชาชนเนี่ยควรจะเอื้อมอย่างที่อาจารย์พูด ควรจะสะอิดสะเอียนกับนักการเมืองที่ไม่มีหลักการ ได้สักทีแล้ว แล้วผมพูดเสมอเลยว่าสำหรับคนที่มีหลักการเนี่ย เขาจะทำอะไรอยู่กับร่องอยู่กับรอย ผมพูดอย่างนี้มาตลอดอย่างอาจารย์มีหลักการผมก็รู้ว่าถ้าเกิดปัญหาอย่างนี้ขึ้นเนี่ยอาจารย์จะเลือกเดินทางไหน ถ้าอาจารย์เดินออกนอกลู่นอกทางแล้วออกนอกร่องนอกรอยเนี่ยอาจารย์ไม่อยู่ในร่องในรอยผมก็จะถือว่าอาจารย์ไม่มีหลักการ ประชาชนมันควรจะ เอื้อมตรงเอื้อมกับนักการเมืองไม่มีหลักการได้แล้วแล้วถ้านักการเมืองมีหลักการเนี่ยเขาเดินในร่องในรอยเขาจะทำอะไรก็ตามเราคาดเดาได้เรามองทิศทางเขาได้เนี่ย ประเทศชาติมันก็จะมีทิศมีทางในการเดิน
แต่ระบบอุปถัมภ์และวัฒนธรรมระบบอุปถัมภ์มันยังคงอยู่กับสังคมไทย มันเหนียวแน่นโดยเฉพาะในชนบท โดยเฉพาะชนบทที่ ไกลระบบระบบทั้งหลาย infrastructure ที่จะทำให้เขาพึ่งระบบได้ เพราะฉะนั้นมันมีปัญหา พรรคประชาธิปัตย์ พูดตรงๆคุณหวังให้ประชาชนเอือมแล้วก็จะหันมามองพรรคประชาธิปัตย์ที่จะฟื้นฟูใหม่ขึ้นมาเนี่ยผมว่าไม่ง่าย ก็จะได้แต่ในเมืองก็จะได้แต่คนชั้นปัญญาชนหรือคนที่ ตัวเองอยู่ในระบบอุปถัมภ์แต่บางเพราะหวังพึ่ง โครงสร้างพื้นฐานหวังพึ่งพึ่งกฎหมายได้หวังพึ่งระบบได้ แต่คนในชนบทยังหวังพึ่งตัวคน เพราะฉะนั้นเขายังต้องเลือกตามบ้านใหญ่เขาต้องเลือกเลือกตามคนที่มีอิทธิพลในพื้นที่
ผมเห็นด้วยกับอาจารย์บางส่วนนะ ส่วนหนึ่งคือไม่ง่าย แต่ว่า ส่วนถัดไปคือว่าสิ่งที่ประชาธิปัตย์ต้องทำเนี่ยก็คือ สื่อสารให้คนที่เคยรักเคยศรัทธาประชาธิปัตย์เนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยเอาคนที่เคยรักเคยศรัทธา กลับมารักมาศรัทธาไปหาคนรักเก่าก่อน รักเก่าแล้วรักจริงกับประชาธิปัตย์เนี่ย
ยากเพราะอะไรรู้ไหม ผมไม่อยากพูดให้พวกคุณเสียใจยาก เพราะว่า สามสี่ ปีที่แล้ว พอเขารู้สึกว่า เขาไม่มีตัวเลือก เขาไปมีแอบไปรักใหม่กับพรรคประชาชนแล้ว
เขาไม่ได้รักอาจารย์แต่เขาไม่มีตัวเลือก
ก็เขาไม่มีตัวเลือกก็ตอนนี้เขาไปตกล่องปองชิ้น ยัง ยังไอติม ชื่อจริงชื่ออะไรผลิตวัชรศิลป์
พริษฐ์ อ่า
ก็เป็นนิวเดมของประชาธิปัตย์ เขาดูแล้วเขาไม่มีตัวเลือกเขาก็เลยต้องไปอยู่อยู่พรรคประชาชนแล้วเมื่อไปตกล่องป่องชิ้นแล้วเนี่ย เขาจะกลับมาเหรอนี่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 เอาไอติมเป็นตัวอย่างนะ
คือพริษฐ์เนี่ยเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ที่ไม่ตรง
อ่ะคราวนี้ผู้เลือกก็เหมือนกันไหมคนเลือกที่เคยเลือกประชาธิปัตย์จำนวนไม่น้อย เอื้อมละอากับไอ้พวกย้ายไปย้ายมาไอ้พวกไอ้พวกกลุ่มหาผลประโยชน์โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก ตอนนี้เขาก็เลยเลือกพรรคประชาชนผมก็บอกคุณได้เลยว่าผมคนหนึ่งแล้วเมื่อคราวที่แล้วคุณก็ได้ยินผมเคยประกาศไปแล้วว่าคราวที่แล้วผมก็พรรคประชาชนผมไม่มีตัวเลือก
คือ อาจารย์อาจจะตรงกับประชาชนจำนวนหนึ่งซึ่งไปเลือกพรรคประชาชนเพราะว่าเอื้อมละอากับพรรคการเมืองเก่าๆ เอื้อมละอากับตอนนั้นซึ่งประชาธิปัตย์เองก็ไม่มีหลักการ
ผมก็ต้องไปพรรคประชาชนน่ะ
แต่ที่ผมยกตัวอย่าง ว่าที่ผมบอกอาจารย์ยกตัวอย่างผิดคุณพริษฐ์เนี่ยไม่ตรงกับประชาชนที่ไม่มีตัวเลือกคุณพริษฐ์มีตัวเลือกแต่เขาเลือกที่ไปอยู่พรรคประชาชนผมดูที่อาจารย์สัมภาษณ์คุณพริษฐ์แล้วล่ะถึงแม้คุณพริษฐ์แกจะเลี่ยงไม่ค่อยจะตอบอะไรเท่าไหร่นะแกเป็นคนที่ไม่ตอบอะไรตรงๆแต่แกก็จะตอบในหลักการยกมหาสมุทรขึ้นมาเต็มไปหมดเลยจนน้ำท่วมทุ่งแต่แกไม่ฟันธงอะไรสักอย่าง แต่เอาจริงๆเนี่ยผมว่าเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกเอาง่ายๆอาจารย์ถามคำถามว่าเขาจะกลับประชาธิปัตย์หรือเปล่า เขาก็ตอบแต่หลักการแต่เอาที่จริงๆแล้วเนี่ยผมว่า พรรคประชาชนเนี่ย อุดมการณ์ตรงกับเขา แต่ประชาธิปัตย์อุดมการณ์ไม่ตรงกับเขาเขาถึงเลือกพรรคประชาชนแล้วทุกวันนี้เนี่ย
แต่คุณผมเห็นต่างกับคุณ
ผมก็ผมก็ ผมก็ไม่ได้คิดว่าเขาไปพรรคประชาชนเพราะเขามีตัวเลือก
ผมขอ defend ผลิต ผมต่างกับคุณ ผมคิดว่าคุณผลิตเนี่ย ถ้าประชาธิปัตย์ยังดีอยู่
อืม
คุณผลิตไม่ไป
อาจารย์ถามคำถามนี้กับเขาทำไมเขาไม่ตอบว่าเขาจะกลับล่ะ
อ้าวเดี๋ยวสิ แต่พอเข้าไปแล้วเนี่ย คนเราเนี่ยมันแต่งงานแล้วอ่ะมันไปแต่งงานกับเขาแล้ว มันมีคอสเกิดขึ้นในการที่เขาจะหนีออกมาและเขาเป็นโฆษกพรรคด้วย
เป็นสสบัญชีรายชื่อด้วย
เป็นสสบัญชีรายชื่อเป็นเราเราก็จะรู้สึกนะซึ่งผลิตเนี่ยต่างกับผม ผมเนี่ย พูดตรงๆว่าในอดีตเคยเลือกประชาธิปัตย์มาผมเอือมกับไอ้พรรคที่ที่ประเภท ย้ายไปย้ายมาหาประโยชน์กันไปหาประโยชน์กันมาแบบเนี้ยนะเพราะว่าผมเคยนั่งวิเคราะห์ตั้งแต่มีไทยรักไทยก็ไปเอา ชาติไทยมารวมเอาความหวังใหม่มารวมรวมไปรวมมารวมมารวมไปบอกกูไม่เลือกมึงเลยกูเลือกแต่ประชาธิปัตย์ แต่พอประชาธิปัตย์เอากับเขาด้วย ผมไม่มีทางเลือกผมไปพรรคประชาชน นี่นี่พูดแบบบริสุทธิ์ใจเลยนะผมก็ไปเลือกพรรคประชาชน แต่ผลิตเขาไม่เหมือนผม ผมอาจจะกลับมาเลือกประชาธิปัตย์ได้เพราะผมเป็นผู้เลือก แต่ผลิตเนี่ย เขากลายเป็นตัวเล่นที่เขาเข้าไปเป็นสสเข้าไปเล่น และเขาไปเป็นกึ่งกึ่งกรรมการบริหารพรรคด้วยซ้ำเพราะเขาเป็นตัวเด่นพอสมควร ผมเลยต้องดีเฟนต์กับเขานะแต่
เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่า เขาย้ายไม่ได้เพราะว่าเขาไม่ได้มองที่อุดมการณ์เป็นหลักแต่เขามองที่ต้นทุนส่วนตัวเป็นหลัก
มนุษย์ก็จะต้องดูทั้งสองอย่างแหละครับ
ไม่สำหรับผมอุดมการณ์เป็นหลักไม่ใช่ต้นทุนส่วนตัว
ไม่ ผมคิดว่าพรรคประชาชนกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย มีอะไรแตกต่างกันจริงแต่แนวเนี่ยยังไปได้ใกล้กันมากกว่าพวกพวกที่ย้ายไปย้ายมานั้น แนวคิดของสองพรรคนี้พอจะรับได้ ไม่งั้นผมจะหนีจากประชาธิปัตย์แล้วไปพรรคนี้เหรอ เหมือนกันเลยคุณผลิตก็จะหนีจากประชาธิปัตย์แล้วไม่มีทางเลือก
สอง
ก็ก็ไปพรรคประชาชน แต่เขามีต้นทุนเกิดขึ้นเขาเลยไปไม่ได้เขาเขาลำบากใจที่เขาจะพูด
สองพรรคเนี่ยผมผมเห็นด้วยกับอาจารย์และไม่เห็นด้วยกับอาจารย์หลายอย่าง
เอาว่าไป
ที่เห็นด้วยกับอาจารย์คือสองพรรคเนี่ย <coughs> เป็นสองพรรคในประเทศไทยที่มีอุดมการณ์ อันนี้ผมเห็นด้วยแต่เป็นอุดมการณ์ที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง
อ่ะ ไม่ถึงต่างโดยสิ้นเชิง
ผมถือว่าต่างนะหลายๆเรื่อง
ต่างบางเรื่อง
แต่เป็นเรื่องใหญ่ที่ต่าง แล้วอันที่สองผมถามอาจารย์กลับอาจารย์ถามคุณผลิตไปละแล้วคุณผลิตแกก็แกก็ตอบแบบไม่ฟันธงแต่ผมหวังว่าอาจารย์จะฟันธง อาจารย์บอกคราวที่แล้วอาจารย์ไปเลือกพรรคประชาชนสมมุติว่าครั้งนี้คุณอภิสิทธิ์วันที่สิบแปดนี้ได้เป็นหัวหน้าพรรค ดึงอุดมการณ์ของพรรคกลับมา พิสูจน์ให้อาจารย์เห็นว่าอุดมการณ์ของพรรคเนี่ยเข้มแข็งทำให้อาจารย์เชื่อได้อุดมการณ์พรรคเข้มแข็ง มั่นคงอาจารย์จะกลับมาเลือกพรรคประชาธิปัตย์ไหม
ถ้าคุณอภิสิทธิ์กลับมา ผมยังต้องดูอย่างอื่น
ผมถึงได้ให้เงื่อนไขไปหมดไง
ต้องอ่าอ่าถ้าเงื่อนไขอย่างอื่นอย่างที่คุณพูด
อุดมการณ์กลับมา
และมีกรรมการบริหารพรรค
มี Dream Team เลยอ่ะ
มีดรีมทีมมีรองหัวหน้าพรรคและมีเลขาพรรคที่ผมดูแล้วไปได้ และอุดมการณ์ประกาศดูนโยบายว่าว่ากลับไปเหมือนเดิม คือที่สำคัญก็คือต่อต้านเผด็จการทุกรูปแบบ ทั้งรูปแบบ เผด็จการทหารและรูปแบบเผด็จการโดยทุน ถ้าแนวไปอย่างนั้นเป็นเสรีประชาธิปไตยผมก็จะกลับไปเลือกพรรคประชาธิปัตย์
อาจารย์ลองไปอ่านด้วย <coughs> ข้อบังคับพรรคอยู่ในข้อที่หนึ่งของนโยบายเลยนะ
ก็ผมอ่านไงผมถึงหนีประชาธิปัตย์ไปเมื่อคราวที่แล้วอ่ะ
ว่า อยู่ในข้อหนึ่งของนโยบายเลยนะอาจารย์ว่า
เออ
ต่อต้านเผด็จการทุกรูปแบบรวมทั้งระบบอำนาจนิยมคือไม่ใช่แค่เผด็จการทุกรูปแบบอำนาจนิยมด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ากลับมายืนในหลักการนี้ตามระเบียบข้อบังคับพรรคเนี่ยกลับมาคำถามเดิมอาจารย์ไม่ตอบผมแบบฟันธงอาจารย์ตอบแบบคุณพริษฐ์อีกละ อาจารย์เลือกไหม
เลือกถ้ากลับไปได้อุดมการณ์จริงของพรรคประชาธิปัตย์
เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจารย์
แต่ผมจะต้องขอดูมากกว่าที่บอกโอ้คุณอภิสิทธิ์คนเดียวกลับไปแล้วผมจะกลับมาเลือกผมไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล
เพราะฉะนั้นอาจารย์ตอบสิ่งที่ผมตั้ง ไว้เมื่อกี้แล้วว่า อันดับแรกสิ่งที่ประชาธิปัตย์ต้องทำเนี่ยคือกลับไปหาคนรักเก่า แล้วก็สื่อสารให้เขาเข้าใจให้เขารับรู้และให้เขาศรัทธาให้ได้เหมือนที่ผมสื่อสารกับอาจารย์อยู่ตอนนี้แหละอาจารย์จะบอกกลับมาเลือกเลยเพราะอาจารย์ไม่มีทางเป็นอย่างอื่นแล้วนะ
ไม่ถ้าถ้าคุณทำตัวได้ดีจริงๆอย่างที่ว่านะอย่างที่เงื่อนไขทั้งหลายที่คุณพูดไม่ใช่ว่าคุณอภิสิทธิ์กลับไปคนเดียวแต่ดูแล้วเนี่ย
ครับ เป็น Dream Team
มัน อ่าแล้วก็แล้วก็นโยบายหรือแนวทางเนี่ยมันไปเหมือนเก่าเหมือนสมัย
อืม
ตั้งแต่คุณอภิสิทธิ์แล้วถอยหลังไป
อืม
ผมกลับไปเลือกแน่
อาจารย์เชื่อมั่นในคุณอภิสิทธิ์ไหม
คุณอภิสิทธิ์ผมเชื่อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณ
แต่ถ้าคนเดียวทำอะไรไม่ได้
แต่ถ้าคุณอภิสิทธิ์ยอมกลับไปเนี่ยผมก็เชื่อมั่นว่าคุณอภิสิทธิ์แกจะต้องกลับไปพร้อมกับอุดมการณ์
คุณอภิสิทธิ์ผมเชื่ออุดมการณ์
ครับ
แต่คุณอภิสิทธิ์ทำอะไรได้ที่ไหนเล่าคนเดียว
เพราะฉะนั้นถ้าเขาทำไม่ได้เขาก็ไม่กลับถ้าอาจารย์เชื่อมั่นในคุณอภิสิทธิ์
ใช่เพราะฉะนั้นถ้ามีทีม ที่ผมดูแล้วว่าอย่างที่คุณพูดตอนแรกว่ามีคุณอภิสิทธิ์มีดีมทรีมแล้วก็มีนโยบายหรือแนวคิดกลับมา อย่างที่ผมเลือกแน่
มาเดินตามระเบียบข้อบังคับของพรรคเลยตามนโยบาย
เอออันนั้นผมเลือกแน่ถ้าอย่างนั้นผมเลือกแต่คุณจะไปหวังจะไปบีบอย่างผลิต บอกว่าเออแล้วผลิต
เฮ้ยผมไม่ได้บีบผมไม่เคยไปบีบใครเลยนะเพราะถ้าเขา
ไม่ใช่ไม่ใช่ซุ้มเสียงเมื่อกี้บอกถ้าผลิตเนี่ย
ถ้าเขายึดเขาถ้าเขาคิดว่าพรรคผมเห็นด้วยเลยถ้าเขาคิดว่าพรรคประชาชนเนี่ยอุดมการณ์ตรงกับเขาเนี่ยเขาไม่ควรจะย้ายพรรคเลยเขาควรจะอยู่ในพรรคนั้นแล้วผมพูดเสมอว่าคนเราเนี่ย ย้ายพรรคได้ไม่กี่ไม่กี่ครั้งหรอกไม่ควรจะย้ายพรรคบ่อยเพราะคนเรามัน อุดมการณ์มันไม่ใช่สิ่งที่เปลี่ยนได้บ่อยๆมันไม่ใช่เสื้อผ้า
โอเคผมเพราะ <laughs> ผมกับคุณยังต่างกันนิดหนึ่งแค่แค่นี้เองคือผมเนี่ยซิมพัตตี้และเห็นใจผลิต
ครับ
แล้วก็เห็นใจหลายคนที่ออกจากพรรคประชาธิปัตย์ บางคนก็ไปตั้งพรรคใหม่
ครับ
บางคนก็ไปอยู่พรรคอื่น
อืม
ผมอาจจะแก่กว่าคุณนะผมก็เลยเห็นอกเห็นใจว่าเขาไม่มีทางเลือกเขาก็ต้องไป
อืม
แต่เมื่อเขามีทางเลือกแล้วเนี่ยเขาก็กลับมา
อืม
แต่บางคนเนี่ยเมื่อไปแล้วเนี่ยมันมันมันมีต้นทุนในการที่จะกลับมา
อืม
สูงเขาก็ต้องลังเลเขาก็ต้องคิดก็มันก็ปล่อยให้เวลากับสถานการณ์ปรับตัวไป
บางคนก็ย้ายพรรค
บางคนก็ย้ายพรรคก็ใช่
<laughs> อันนั้นอาจารย์ก็ไปเห็นด้วยเขาเขาก็มีต้นทุนของเขานะอาจารย์
ก็มีต้นทุนใช่
ก็
เอาว่าตัวคุณดีกว่าว่าคุณเนี่ยจะกลับประชาธิปัตย์หรือเปล่า
คือ
คุณเคยลาออกจากสมาชิกประชาธิปัตย์ใช่ไหม
ผมเป็นสมาชิกประชาธิปัตย์ตั้งแต่สองห้าสี่เก้าผมลาออกในวันถัดไปหลังวันถัดมาจากหลังจากที่คุณวิสิทธิ์ลาออกแล้วผมก็ประกาศตัวเองชัดเจนว่า ผมลาออกเนี่ยเพื่อเป็นการแสดงท่าทีว่าผมไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ทำในขณะนั้น
คือเอาให้ชัดคืออะไรที่ทำขณะนั้น
แต่ คือการที่
ไปร่วม
จะไปร่วมรัฐบาลตอนนั้นเนี่ยกับทางคือมีโอก
พลเอกประยุทธ์
ไม่ใช่คุณพิสิทธิ์ลาออกเนี่ยตอนที่หลังจากไปร่วมคุณประยุทธ์แล้วสักระยะหนึ่งตอนที่เปลี่ยนมาเป็นคุณเฉลิมชัยศรีอ่อน คุณพิสิทธิ์ลาออกในวันที่คุณเฉลิมชัย <coughs> ลงสมัครเป็นหัวหน้าพรรค แล้วก็ <coughs> ตอนนั้นเนี่ยก็แนวโน้มว่าจะไปร่วมกับรัฐบาลของคุณทักษิณ พูดง่ายๆแล้วเราสู้กันมาแล้วผมก็บอกผมก็ประกาศไว้ชัดเจนในวันนั้นว่า ผมลาออกแต่ผมไม่ได้ตัดขาดจากประชาธิปัตย์ ผมลาออกเพียงแค่เป็นการแสดงท่าที และผมจะกลับ ในทันทีที่ประชาธิปัตย์กลับมาอยู่ในร่องในรอย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกผมลั่นวาจาไปแล้วว่ายังไงผมก็ต้องกลับแน่นอนอันนี้คือคือสิ่งที่ผมลั่นวาจาไปแล้วแล้วผมก็พูดกับอาจารย์มาเสมอแล้วก็พูดมาตลอดในในรายการเนี้ยหลายทีด้วยว่า คนเราเนี่ยมันเปลี่ยนอุดมการณ์ไม่ได้ง่ายๆหรอกแล้วการที่เราจะเลือกพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งมาเป็นสมาชิกเนี่ย เมื่อเราเลือกไปแล้วเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ง่ายหรอกสำหรับผมนะสำหรับคนอย่างผมที่มีจุดยืนชัดเจนเนี่ย
ขอขอสัมภาษณ์เหมือนคุณสมัครงานได้ไหม
ว่า <laughs> อาจารย์ตอนอาจารย์อาจารย์เป็นหนึ่งในผู้บริหารประชาธิปัตย์แล้วนะ
ไม่ใช่สมมุติเนี่ยผมทำสื่ออ่ะผมก็ต้องถามคุณน่ะ
<laughs> ครับ
ในฐานะที่คุณจะมาสมัครพรรคประชาธิปัตย์
สมัครประชาธิปัตย์สมัครง่ายจะตายสมัครออนไลน์ก็ได้
ไม่แต่แต่ผมจะสัมภาษณ์คุณน่ะผู้สมัครอ่ะ พรรคประชาธิปัตย์มีดีตรงไหนที่คุณอยากจะสมัคร
คือพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยตอนที่ผมเอาว่ามันดีตรงไหนตอนที่ผมแรกเข้าไปสมัครในพรรคประชาธิปัตย์เลยนะอาจารย์
ต้องตอบสั้นเพราะว่าผมเป็นอาจารย์ตรวจข้อสอบ
พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองเดียวที่มีความเป็นสถาบัน เป็นพรรคการเมืองเดียวที่มีความเป็นสถาบันอาจารย์ดูพรรคอื่นๆเขามีเจ้าของชัดเจนเป็นราวกับว่าเป็นทรัพย์ ทรัพย์สินถือหุ้นใหญ่โดยตระกูลใดตระกูลหนึ่ง เขาเปลี่ยนได้ตามตระกูล หลายๆพรรคก็มีไม่มีรักไม่มีจุดยืนชัดเจนในเรื่องของอุดมการณ์
โอเคอ่ะมีสถาบันหน้าอะไรอีก
สองพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยเป็นพรรคที่ ทุกคนที่ไปเข้าไปร่วมเนี่ยจะต้องมีความเสียสละแล้วพร้อมที่จะทำเพื่อ เพื่อพรรคเพื่อสถาบันแล้วก็เพื่อ เพื่อสังคมพรรคประชาธิปัตย์ผมเชื่อว่านะผมยังไม่ทราบว่าพรรคอื่นมีหรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่าเป็นพรรคการเมืองเดียวที่ทุกครั้งที่ทุกคนไปดำรงตำแหน่งอะไรก็ตามเนี่ย ต้องเซ็น เอกสารยินยอมให้ตัดเงินเดือน เอาไปบำรุงพรรค
ไปอาสาและก็เสียสละเงินเพื่อที่จะบำรุงพรรคเพื่อที่จะทำงานร่วมกัน
เพราะสิ่ง
ไม่ใช่ไปเพื่อจะได้รับเงินเดือนเพิ่มหรือ
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากการเสียสละเนี่ยมันทำให้ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจ้าของ
อืม แล้วมีเงินเดือนเพิ่มไหม
ไม่มีณณสมัยนั้นนะแต่สมัยหลังจากยุคคุณอภิสิทธิ์ออกไปแล้วหลังจากนั้นมาช่วงระยะหลังเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีเรื่องของจ่ายเงินเดือนสสเป็นรายคนจ่ายนู่นจ่ายนี่หรือเปล่าผมไม่ทราบ
อ้าว ก็พรรคอื่นเขามีกันเยอะแยะหมดเขาได้
พรรคอื่นส่วนใหญ่เขามีสสเขามีเงินเดือนต่างหาก
เขาได้เงินเดือนจากสภาแล้วเขายังมีเงินเดือนจาก
จากมุ้งพรรคอื่นนะ
เอ่อจากมุ้งหรือจาก จากอะไรล่ะ
แต่ไม่ใช่จากประชาธิปัตย์ไงเพราะประชาธิปัตย์ไม่มีระบบนี้ในอดีตเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมก็เลยคิดว่านี่แหละคือข้อดีของประชาธิปัตย์เพราะทุกคนเนี่ยจะต้อง หนึ่งเขาจะต้องเข้าไปเนี่ยเขาต้องมีต้นทุนของตัวเองส่วนหนึ่งที่พร้อมที่จะเสียสละไม่ใช่เพราะไม่ใช่เข้าไปเพื่อจะตักตวง เราเมื่อตัวเองเข้าไปแล้วยังต้องถูกตัดเงินเดือนจากการทำงานอีก
เอาถ้าใช่งั้นง่ายนิดเดียวผมก็ตั้งพรรคแล้วผมทำแบบเดียวกันคุณมาสมัครพรรคผมแล้วคุณก็จ่ายเงินด้วยโอ้คุณชอบไม่ใช่เหรออ้าว
<coughs> ผมก็ต้องดูแหละว่า พรรคของอาจารย์เนี่ยใครเป็นเจ้าของอาจารย์เป็นเจ้าของ อาจารย์เป็นคนชี้นำ
อ้าวผมบอกไม่มีไม่มีไม่มีเจ้าของอ่ะคุณก็ข้าม
ไม่ ไม่ผมไม่เชื่อเพราะว่าอาจารย์เป็นคนที่โดมิเนตความคิดคนอื่นเยอะจะตาย
อ้าว
เพราะฉะนั้นเนี่ย สำหรับผมเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ยมันจะเป็นพรรคการเมืองที่ไม่มีใครเป็นเจ้าของหมายความว่าไม่มีใครสามารถที่จะชี้นำหรือโดมิเนต ความคิดของคนที่เป็นสมาชิกพรรคได้หลายครั้งไปที่เราเห็นตอนที่คุณอภิสิทธิ์เป็นเป็นหัวหน้าพรรคลูกพรรคออกไปพูดให้สัมภาษณ์เป็นปืนใหญ่ไร้ทิศทางเต็มสเปะสปะไปหมดก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่า ทุกคนเป็นเจ้าของพรรค
มีข้อดีอะไรอีก
ข้อดีชัดเจนก็คือว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยในหลักการในอุดมการณ์มันตรงกับสิ่งที่เราต้องการ ก็คือเรื่องของการเป็นเสรีประชาธิปไตยหรือถ้าผมจะชอบชอบเรียกว่าเสรีนิยมประชาธิปไตย คือมันมีความคิดที่หลากหลาย แล้วก็ยอมรับความคิดของคนทุกคน อันนี้คือจุดยืนที่ชัดเจนที่สำหรับผม
ด้วยเหตุที่คุณพูดอย่างนี้หรือเปล่า พรรคประชาธิปัตย์เลยงุ่มง่าม คนเลยเห็นว่าพรรคประชาธิปัตย์เชื่องช้า จะทำอะไรทีความเห็นก็แตกต่างหลากหลายไม่เหมือนกับผมเป็นเจ้าของพรรคง่ายดีจะเอาอย่างนี้อ้าวคุณตามมา ผมเพิ่มเงินเดือนให้คุณคุณทำให้ผมจบ
คือมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะอาจารย์ เพราะว่าถ้าถ้าอาจารย์เป็นพรรคการเมืองที่อาจารย์สั่งได้อะไรได้เนี่ย แต่ว่าผมจะแน่ใจได้ไงว่าเจ้าของพรรคเนี่ยทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชน ขนาดลีกวนยูที่เราบอกว่าเขาทำเพื่อ สิงคโปร์เขาทำให้สิงคโปร์ก้าวหน้า ถึงแม้ว่าจะเป็นกึ่งเผด็จการก็ตามที แต่อย่าลืมว่าตระกูลลีเขาเองเนี่ยมันก็มีเรื่องราวของผลประโยชน์ที่มาเกี่ยวข้อง อยู่ มันอาจจะไม่เยอะแยะเหมือนกับตระกูลชินที่บ้านเรา
แต่คุณเห็นไหมว่า สังคมไทยเป็นสังคมระบบอุปถัมภ์มักจะหาอัศวินม้าขาว เพราะฉะนั้น ผม ตาดูดาวเท้าติดดิน รวยแล้วไม่โกงโอ้โหคน แห่กันเลยสมัยปีสี่สาม สี่สี่
ครับ
คุณผมไม่ได้พูดยกเมฆนะมันจริงหรือเปล่า
เอาจริง
เพราะคนต้องการระบบอุปถัมภ์ต้องการอัศวินม้าขาวได้ไหมง่ายๆเป็นคนที่ เป็นคนที่มาทำเพื่อประเทศเพราะเขารวยแล้วไม่โกง อ้าว
ผมถึงพูด
และไอ้ที่ที่แนวคิดที่คุณบอกว่าคุณอยากจะเห็นนั่นน่ะ ไม่อยากจะเห็นคนที่มาโดมิเนตความคิดคนไม่อยากจะเห็น คนที่ที่มาเพื่อหาประโยชน์ต้องมาร่วมกัน มันช้าตายเลย
เนี่ยแหละอาจารย์กำลังจะสนับสนุนระบบอุปถัมภ์
ป้าผมซักค้านให้ถาคุณจะต้องบอกผมว่ามันมันมัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยผ้ม
มัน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 ไปได้จริงๆอ่า
ผมจะบอกว่า เนี่ยแหละคือสาเหตุที่ผมพูดแบบคนโลกสวยมาโดยตลอดว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่คนไทยเนี่ยจะเอื่อมระอากับระบบอุปถัมภ์ แล้วจะโหยหาคนดีจริงโหยหาศีลธรรมโหยหาจริยธรรมเพื่อเปิดทางให้กับคนที่เขาดีจริงเนี่ยเขาขึ้นมาแล้วมาทำเพื่อประเทศชาติคือตราบใดที่คนคน สังคมเนี่ยยังไม่โหยหาความดีไม่โหยหาหลักการไม่โหยหาอุดมการณ์เนี่ย ประเทศไทยมันก็จะพัฒนาขึ้นไปได้ยาก เพราะผมก็ยังโลกสวย คิดว่าตอนนี้คนไทยมันวนเวียนอยู่ในวงจรเนี้ย
อ่าพอถึงตรงนี้เนี่ยคุณเริ่มเห็นไหมว่า ผมมองว่าพรรคประชาชนกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยมีอะไรคล้ายกันตรงนี้ ก็คือไม่นิยมระบบอุปถัมภ์ และใช้เงินซื้อเสียงหรือซื้อคน และอยู่ในเป็นผู้อุปถัมภ์ แต่คุณเห็นไหมผมจึงมองว่าสองพรรคนี้เนี่ยมันมีอะไรผมเนี่ยเอือมกับระบบอุปถัมภ์เอือมกับการ เรื่องคนในระบบอุปถัมภ์และย้ายพรรคอะไรต่ออะไรก็ตามนะผมก็ผมไม่มีตัวเลือกผมเคยเลือกประชาธิปัตย์ผมก็เลยหนีไปเลือกพรรคประชาชน
แล้วอาจารย์รู้ไหมว่าพรรคประชาชน
แล้วเที่ยวนี้เนี่ยผมก็เลยบอกว่าเออมันคล้ายกันคุณเริ่มเห็นไหมว่าที่ผมบอกมันคล้ายกันตรงนี้
แล้วอาจารย์เริ่มเห็นไหมว่าพรรคประชาชนนี่มันไม่ได้เป็นทางเลือกที่ ที่อาจารย์คาดหวังมันมีหลายอย่างที่ที่อาจารย์มองว่าจะเป็นความหวังใหม่
ผมไม่มีตัวเลือกผมบอกผม
ณตอนนั้นไงแต่ว่า
ก็ผมบอกแล้วว่าไม่มีตัวเลือก
จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยอาจารย์เห็นไหมว่าพรรคประชาชนทำอะไรหลายๆอย่างที่ มันคล้ายๆกับนักการเมืองดึกดำบรรพ์เขาทำกัน แล้วอาจารย์เห็นไหมว่าทุกวันนี้
เขาก็ต้องลองผิดลองถูกบ้างสิเขายังเขายังเพิ่งมีอายุไม่มากไม่เหมือนประชาธิปัตย์มันเจ็ดสิบกว่าปี
อาจารย์ประเทศไทยไม่ใช่ของที่จะให้ใครมาลองผิดลองถูกนะอุ๊งอิ๊งก็มาลองผิดลองถูกอาจารย์ก็ด่าเธอ
อ้าวแน่นอน
เพราะอาจารย์จะให้พรรคประชาชนมาลองผิดลองถูกลองบริหารประเทศให้วุ่นวายดูเล่นอย่างนั้นเหรอ
อันนั้นคือจุดอ่อนของเขาคุณคุณคุณก็ฉลาดที่หยิบจุดอ่อนของเขามา
แล้วที่อาจารย์บอกว่า อาจารย์ก็บอกว่าไม่
เพราะขาดประสบการณ์
ว่ามีอุดมการณ์ชัดเจนไม่มีระบบอุปถัมภ์อาจารย์แน่ใจหรือไม่มีระบบอุปถัมภ์อาจารย์ทราบไหมว่า
ก็มีบ้างแล้วแล้วประชาธิปัตย์ก็มีบ้างผมก็มองว่าอย่างนั้น
กลุ่ม กลุ่มทุนที่อาจารย์ต่อว่าอยู่แทบทุกสัปดาห์ที่เราถอนพิษกันเนี่ย เขาเริ่มเข้าไปในพรรคประชาชนแล้วนะ
ไม่รู้ผม
เขาเริ่มเข้าในพรรคประชาชนแล้วนะ เขาเคยจะฟ้องร้องกันเขาก็ถอนฟ้องร้องกันแล้วนะ เขาเข้าไปในช่องทางนี้ก็จะฟ้องร้องนั่นแหละ อาจารย์ผิดหวังบ้างไหมล่ะถ้าเกิดกลุ่มทุนกลุ่มนั้นเนี่ยเขาเริ่มเข้าไปในพรรคประชาชนบ้างแล้ว
ไม่รู้ คุณอย่าไป ใส่ร้ายเขานะ
ผมไม่ได้ใส่ร้ายผมสงสัยเพราะว่าผมได้ข่าวมา
แต่ผมเองก็ยังไม่มั่นใจนะพูดตรงๆประชาธิปัตย์หนึ่ง
อาจารย์มั่นใจพรรคประชาชนซึ่งเพิ่งเกิดมาอูแวอูแวเนี่ยนะ
ผมยังไม่ได้ผมบอกแล้วไงว่าผมไม่มีตัวเลือก
แต่คราวหน้าอาจารย์จะมีตัวเลือกแล้วไง
ก็ก็ผมก็บอกแล้วว่าถ้าตัวเลือกมันดีจริงอย่างที่คุณพูดผมผมผมกลับมาเลือกประชาธิปัตย์เพราะว่าผมไม่มีตัวเลือกผมก็ต้องเลือก ขีดแบ่งปุ๊บสองข้าง
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอภิสิทธิ์และทีมที่ดีกลับไปประชาธิปัตย์ อาจารย์ก็ชัดเจนว่าตัวเลือกที่ชัดเจนคือประชาธิปัตย์ไม่ใช่พรรคประชาชน
ถูก ถูกคนคนประเภทเดียวกับผมเนี่ยก็คงจะกลับไปอยู่ประชาธิปัตย์
นี่แหละคือสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องทำอย่างเร่งด่วนเพราะมีเวลาแค่ สี่ถึงห้า เดือนเท่านั้นเอง
แต่ไม่มีวันจะชนะ ถล่มทลาย
ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะถล่มทลายแต่ผมก็หวังเพียงแค่ว่าให้คนรักเก่ากลับมารักกัน
แต่อย่าลืมว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมันยังไม่รู้จักพรรคประชาธิปัตย์นะเพราะคนไทยไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์ ผมนึกถึงนะถ้าคนผมอายุสามสิบลงมา สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบที่จะเลือกตั้งครั้งถัดไปเนี่ยนะถึงสามสิบห้าเอ้า เขาไม่ได้ไม่ได้ fall in love กับประชาธิปัตย์มาก่อนเขาไม่รู้จักหรอก เพราะฉะนั้นคุณอย่าหวังมากว่าประชาธิปัตย์เนี่ยกำลังจะ ฟื้นฟู ผมเนี่ยไม่ค่อยมั่นใจหนึ่งไม่มั่นใจว่าอภิสิทธิ์กลับมาแน่ไหมถ้าคุณอภิสิทธิ์กลับมาแน่อ่ะดีขึ้นนิดหนึ่ง
อืม
สอง บรรดาทีมที่จะเข้ามาทำงานในประชาธิปัตย์จะดีจริงอย่างที่คุณพูดว่าเออจะเป็นคนที่มีอุดมการณ์กลับเข้ามาร่วมกันไหม
อืม
สามคนรุ่นใหม่ มีแนวโน้มที่จะที่จะคนรุ่นใหม่จะเข้ามาเพื่อที่จะช่วยพัฒนาพรรคและขณะเดียวกันคนรุ่นใหม่คนอื่นเขาจะได้เข้ามาที่จะมีส่วนร่วมในการที่จะ ดูแลพรรคต่อไปในอนาคต ถ้าเป็นอย่างนั้นนะผมไปแน่แต่ว่าคนรุ่นใหม่ผมไม่มั่นใจ
นี่แหละพอสิ่งที่อาจารย์พูดเนี่ยผมจะมีสองสามประเด็นประเด็นที่หนึ่งก็คือว่า จะ <coughs> ให้คนรุ่นใหม่เขาเข้าใจพรรคเนี่ย ประชาธิปัตย์ต้องรู้จักการสื่อสารให้ไปถึงคนรุ่นใหม่
อืม
ให้เขาเข้าใจพรรคให้ได้นั่นคือประเด็นที่หนึ่งเพราะว่าการทันสมัยการไม่ทันสมัยมันไม่ได้อยู่ที่อายุ แต่ว่ามันอยู่ที่การสื่อสารให้เขาเข้าใจความคิดให้ได้สิ่งที่หนึ่งสิ่งที่สองผมเห็นด้วยกับอาจารย์ประเด็นที่สองว่าจะหวังให้กลับเข้าไปแล้วตู้มคุณอภิสิทธิ์สามารถเป็นซูเปอร์แมนดึงขึ้นมาเป็นพรรคอันดับหนึ่งพรรคอันดับสองเนี่ยผมก็ไม่ได้หวังไปถึงขนาดนั้นแต่ว่าหน้าที่คุณอภิสิทธิ์ที่ต้องกลับเข้าไปเนี่ยคือกลับไปฟื้นฟูพรรคประชาธิปัตย์ ให้กลับมามีอุดมการณ์มีจุดยืนให้ชัดเจนแล้วสื่อสารไปถึงคนรุ่นใหม่ ใช้วิธีการสื่อสารแบบใหม่ที่ทันสมัยขึ้น ให้คนรุ่นใหม่จำนวนหนึ่ง คงไม่ใช่ทั้งหมดอย่างที่บอกว่าตูมเดียวเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจมากขึ้น
ตกลงอาสาเพื่อมาฟื้นฟู ไม่ใช่อาสาเพื่อที่จะมามีอำนาจรัฐ
อันนั้นอาจจะ อันนั้นมันเป็นเป้าหมายที่อาจจะเป็นอีกจุดหนึ่งแต่อันดับแรกเนี่ยต้องมาฟื้นฟูพรรคก่อนอย่างที่ผมเคยพูดกับอาจารย์แหละว่าณวันนี้เนี่ยเปรียบเสมือนพรรคประชาธิปัตย์เปรียบเสมือนคนป่วย ที่ กำลังนอนอยู่บนเตียงทำให้เขาลุกขึ้นมานั่งให้ได้ก่อนทำให้เขาขึ้นมาหัดเดินให้ได้ก่อนอันนี้คือสิ่งที่ดีที่สุดแต่ถ้าเผอิญเจอยาดีแล้วมันทำให้คนทั้งประเทศไทยคนรุ่นใหม่คนในสังคมเมืองซึ่งผมพูดอาจารย์มาตลอดว่าปัจจุบันนี้สังคมเมืองมันลามไปแทบทั้งประเทศไทยแล้วเนี่ย
อืม
เข้าใจประชาธิปัตย์ได้แล้วเกิดเจอยาดีอย่างนั้นมันสามารถวิ่งได้เนี่ยก็นับว่าโชคดี แต่ว่าหน้าที่สำคัญที่สุดคือ ดูแลและส่งมอบ พรรคให้กับคนรุ่นถัดไปนั่นคือหน้าที่ที่สำคัญที่สุดเพราะว่า เรามีของที่เป็นสถาบันและสืบทอดกันมาตั้งยาวนานที่สุด เราถ้าเอามาแล้วมาดูแลให้ดีแล้วก็ <coughs> ครั้งนี้จะวิ่งได้ไม่ได้ไม่รู้แต่อย่างน้อยทำให้มันเริ่มเดินได้ก่อน แล้วส่งต่อให้กับคนรุ่นใหม่ๆเราอาจจะ มีรัฐมนตรีในอีกสองสมัยข้างหน้าหรือเราจะมีนายกรัฐมนตรีในอีก สามสี่ สมัยข้างหน้า ก็ไม่ทราบแต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ย ให้กลับเข้ามาให้อยู่ในร่องในรอยที่มันควรจะอยู่ในร่องในรอยของมันก่อน